ล้างจนน้ำใสนะคะ เหนียวเขี้ยวงูเก่า เราจะไม่ใช้ส่วนส้มนะคะ สารส้มนะคะ เราจะล้างเอาให้น้ำใสแล้วเราก็จะแช่ไว้ทั้งคืนเลยนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันนะคะ นะคะข้าวเหนียวเราก็แช่ได้คืนนึงแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ล้างให้น้ำเนี่ยใสนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งเดี๋ยวเรามาทำนะรอข้าวเหนียวสุกเดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิมูลข้าวเหนียวกันเลยเนาะ เรามาทำน้ำกะทิละไปมูลข้าวเหนียวนะคะ ก็จะกะทิ3 ขีดเนาะนี่นะคะกะทิสดนะคะเพื่อนๆ3 ขีด แล้วก็น้ำตาลทรายขาวเนาะขีดครึ่งนะคะ น้ำตาลทรายขาวขีดครึ่ง แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ เค็มๆมันๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปตั้งไฟเนาะพอไม่ให้เดือดนะคะ ให้แค่ น้ำตาล ละลายเนาะ นี่นะคะเราก็จะเอากะทิมาตั้งไฟเนาะ ก็จะใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ เปิดแก๊ส คนให้แค่น้ำตาลละลายนะคะ ให้แค่เขาร้อนนิดนึงก็พอนะคะ เนี่ยเนาะก็จะพอแล้วนะคะนี่เขาเดือดตรงขอบขอบปุดๆแล้วเนาะ เราก็ ไปดูข้าวเหนียวนะคะ ว่าสุกหรือยังเราก็จะได้นำไป มูลเลยเนาะ ปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวมาดูข้าวเหนียวเนาะ ว่าสุกหรือยังนะคะ ไม่ต้องให้ เราก็จะบี้ดูเนาะว่ามี อันนี้ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะนำ ไปมูลกับกะทิที่เราทำไว้เลยนะคะ อย่างนะคะ เราก็จะเอาเทใส่ชาม กะทิที่เรา ทำไว้เนาะ กะทินี่ก็ไม่ต้องร้อนมากนะคะเพื่อนๆเทลงไปเลย นะคะแล้วก็จะคน ให้น้ำกะทิกับข้าวเหนียว เข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีกสักประมาณ10 นาทีแล้วเราก็จะนำมากลับ หรือว่านำมาคนให้เขาข้าวเหนียวมันเข้ากันนะคะ กับน้ำกะทิ เราก็จะไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องปิดนะคะ ไม่ต้องเอาฝามาปิดเนาะ เราก็จะไว้อย่างนี้เลยนะคะ นี่เนาะได้10 นาทีแล้วเราก็มากลับนะคะ กลับอีกสักรอบ กลับให้ข้าวเหนียวกับกะทิเข้าๆกันดีเนาะนี่ นะคะ นี่เขาก็จะดูดข้าวเหนียวก็จะดูดกะทิ เดี๋ยวมากลับอีกรอบหนึ่ง นะคะเราก็มากลับรอบที่3แล้วเนาะอันนี้เราก็จะกลับรอบ แล้วเราก็จะนำไปห่อเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เขา เย็นเลยเขาดูดน้ำกะทิอีก เราก็จะนำไปห่อนะคะ นี่นะคะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะห่อนะคะนี่ ใส่วาวนะคะ ครึ่งโลก็ อย่างนี้เนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะห่อนะคะ อันนี้ตัวข้าวเหนียวค่ะอันนี้สังขยาค่ะนี่สังขยา อันนี้ข้าวเหนียวเนาะเดี๋ยวเราก็จะห่อนะคะ เราก็จะห่อกับใบตองนะคะเพราะว่าเราขายห่อละ10 บาทนะคะ นี่ นะคะเราก็จะเอา ไข่ สังขยามาวาง10 บาทค่ะ ห่อไม่เล็กนะคะ10 บาท นี่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ห่อประกบกันแบบนี้เนาะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะกลัดนะคะ ห่อละ 10 บาท เดี๋ยวเราก็จะห่อจนเสร็จเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ห่ออีกสักห่อเนาะ 10 บาท นี่นะคะ เราก็ห่อได้ 31 ห่อนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ 10 บาทค่ะ